จากกรณีสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกผบ.หมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขี่บิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคาติรุ่นมอนสเตอร์หมายเลขทะเบียน เก้าเก้าสี่สอง เชียงรายชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้หมอกระต่ายเสียชีวิตในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ถึงประเด็นรถจักรยานยนต์ดูคาติคันดังกล่าวว่าเป็นรถจากทางร้านผมขายไปเองแต่ผมไม่ได้ขายรถให้ตำรวจนะครับลูกค้าขับไปโดนจับยึดรถไว้ที่สน.ตำรวจเอาออกไปขี่ตำรวจขับรถชนหมอตายคนขับมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่จับมันล่ะเผือกไปจับคนไม่รู้เรื่องเพราะมีชื่อผู้ครอบครองรถเลือกมาไล่ให้กูไปหาใบซื้อขายคือกูต้องช่วยตำรวจใช่ไหมพร้อมติดแฮชแท็กรถของกลางเอาออกไปขี่มันก็ผิดเต็มๆ อาร์ ไอ พี นะครับคุณหมอผมจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ผมไม่ช่วยคนผิดแน่นอนซึ่งต่อมาไม่นานโพสต์ดังกล่าวถูกลบออกไปจนกลายเป็นประเด็นดราม่าทำให้ชาวเน็ตพากันถามหาตัวฮีโร่ที่โพสต์ข้อความลงสื่อโซเชียลโดยชาวเน็ตบางส่วนระบุว่าถ้าเป็นเรื่องจริงคุณจะลบทำไมไหนบอกจะช่วยหมอเท่าที่ช่วยได้หรือมีเงื่อนงำกับธุรกิจออกมาตอบสิอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่ายอมตำรวจนะแต่ถ้าคุณแต่งเรื่องขึ้นมาโดยเอาความตายของหมอมาปั่นกระแสให้ตัวเองแบบนี้โคตรทุเรศเลยนะคะขอความจริงด้วยถ้าไม่ใช่รถของกลางพรบคอมก็รออยู่ลบแล้วก็เถอะถ้าเป็นรถของกลางรถต้องอยู่สน.ไอ้หนุ่มคนขับรถเป็นตำรวจก็จริงแต่อยู่กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใกล้เคียงใดๆก็หน่วยเก็บของกลางหน่วยไหนเลยอันไหนผิดก็ว่าไปตามผิด สรุปมึงแย่กว่าตำรวจอีกนะเลวหิวแสงไงถ้าโพสต์ขำๆเพื่อเกาะกระแสเนี่ยคือเลวนะบอกเลยเอาดีๆออกมาอธิบายเลยลบโพสต์เพราะปั่นเพื่อให้ตัวเองดังหรือเปล่าคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาปีที่แล้วยังไม่เข็ดหรอโดยก่อนหน้าพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกรองผบชนในฐานะโฆษกบชนพร้อมด้วยพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขาผู้กำกับการสน.พญาไทร่วมแถลงข่าวโดยบางช่วงตอนได้ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าว่าเป็นรถที่ยึดมาหรือไม่นั้นโดยพลตำรวจตรีจิรสารกล่าวว่าเป็นรถมือสองที่ซื้อมาในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทและมีหลักฐานเอกสารการโอนรถต่างๆยืนยันชัดเจนทั้งนี้การกระทำของผู้โพสต์ดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท